อย่างคนมีบุญเขาคิดอย่างนี้นะเขาคิดว่า เขาก็มั่งมีสีสุขดีแล้วยังไงเขาถึงจะได้เผื่อแผ่ไปถึง เขามีความสุขอยู่แล้วทำไงถึงจะเผื่อแผ่ความสุขไปถึงบุคคลที่ ยังไม่ถึงความสุขกับเหมือนกับพวกเรานะก็พวกยาจกบริโภคขอทานคนบดเสบียงคนหลงทางนั่นแหละคนที่พวกเขาเหล่านั้นไม่ได้รับความสุขเหมือนเรา นะเรานั้นอยู่ดีสบาย มีที่นั่งที่นอนนั้นหมอนที่นั่งที่นอนหมอนมุ้งสบาย นะมีคนใช้คอยรับใช้สบายไม่ขัดไม่สน นะก็ปรารถนาบุญก็ทำบุญอย่างนี้ นะ ไม่มีใครบอกหรอกเขารู้เองนะบัณฑิตเขารู้เองว่า สิ่งไรควรสิ่งไรไม่ควรเขารู้ว่าทรัพย์สมบัติเนี่ย เป็นเหมือนกับบ่อน้ำ นะทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยที่หามาเก็บไว้เนี่ย เป็นเหมือนบ่อน้ำ บ่อน้ำนั้นเนี่ย ไม่มีใคร คือถ้าโยมไม่ใช้สอย ไม่ใช้สอยทรัพย์สมบัติให้เกิดประโยชน์ ทรัพย์นั้นจะมีค่าอะไรไหม ไม่มีค่า หามาไว้ทำไม ไว้ไปหาหมอ ไม่เสียค่าหมอค่ารถค่าลาไปหาหมอ มีแสนหมื่นล้านก็ไปหาหมอ นะ แค่นั้นเอง แค่นั้นเองแล้วก็ซื้อ ทุกสิ่งอย่างมาบำรุงบำเรอความสุขเท่านั้นเอง นะแต่นักปราชญ์ราชบัณฑิตผู้มีปัญญาเขาไม่ทำอย่างนั้นเขาเห็นว่าทรัพย์สมบัติที่หามาได้ นะถ้าไม่ใช้จ่ายก็เหมือนกับบ่อน้ำที่ใสสะอาด แต่ไม่มีใครลงไปใช้สอย เพราะว่าอะไรทำไมถึงคนถึงไม่กล้าลงไปใช้สอยเพราะว่ามันมียักษ์น้ำอยู่ มียักษ์น้ำเฝ้าอยู่ ใครลงไปไม่ได้ยักษ์น้ำมันจะจับกิน เหมือนกัน ไอ้ตัวยักษ์นี่ก็คือเหมือนกับความตนีนั่นแหละ ตัวยักษ์ที่ว่านี่นะ ยักษ์ก็เหมือนกับความตนี คือไม่ให้ใคร นะให้ใครไม่ได้ นะมีแต่ว่าให้ใครไม่ได้บ่อน้ำที่ใสสะอาดแต่ไม่มีใครเข้าไปใช้สอยก็ เปล่าประโยชน์ใช่ไหม นะ อย่างคนมีปัญญาก็สร้างบ่อน้ำสร้างที่พักอาศัย นะจนเหล่านั้นแหละย่อมมีบุญ คนเหล่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้มีบุญใหญ่ เนี่ยคนมีบุญ แล้วอย่างไรจึงจะชื่อว่าเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันกลางคืนคนเหล่านี้มีบุญแล้ว สร้างอารามปลูกไม้ดอกไม้ประดับ สร้างสะพาน สร้างโรงน้ำดื่มบ่อน้ำ ที่พักอาศัย คนอีสานเขาร้อยเรียงเป็นคำกรไว้อาตมาได้พูดไม่ได้หมดหรอกนะขุดน้ำบ่อก่อศาลา เนี่ยมันมีอีกอย่างยาวแต่ว่าอาตมาไม่ใช่คนเจ้าบทเจ้ากรอนไง นะขุดน้ำบ่อก่อศาลา นะอุทิศถวายไว้ในวัดนั่นแหละนะ พระก็ได้ใช้โยมมาวัดโยมก็ได้ใช้นะก็ได้บุญ แล้วนึกถึงเมื่อไหร่ก็ได้บุญไอ้ที่ว่า ชนเหล่านั้นย่อมมีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยท่านหมายความว่า เมื่อเรากระทำสิ่งเหล่านี้ที่ว่ามาแล้วเนี่ย มีการสร้างอารามเป็นต้นเนี่ย จนถึง สร้างที่พักอาศัยนะกุฏิก็ดี ที่พักริมทางก็ดี เพิงหมาแหงนก็ดีแหละนะก็ชื่อว่าที่พักอาศัยทั้งนั้นแหละ นะ พอสร้างเหล่านี้ถวายแก่พระคุณเจ้าถวายแด่พระสงฆ์บ้าง นะเอาอันนี้เอาพูดถึงพระสงฆ์เป็นหลักเนาะแต่จะทำให้กับคนวิญญาณจกบริโภคขอทานก็ไม่เป็นไร นะ เพราะฉะนั้นเมื่อระลึกนึกถึงบุญ ที่กระทำแล้วเนี่ย ระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆการระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆนั่นแหละชื่อว่าบุญก็เจริญ ทั้งกลางวันกลางคืนนะ กลางคืนกลางวันถ้าคิดถึงนะ ท่านบอกว่ามันมีเหตุให้ มีเหตุขัดขวางให้เราไม่นึกถึงบุญกุศลของตัวเอง มีเหตุขัดขวางนะ อะไรคือเหตุที่เข้าไปขัดขวางการระลึกนึกถึงบุญของเรานะ ท่านว่าอะไรท่านบอกว่า เมื่อเราไปตรึกถึงอกุศลวิตกเป็นต้นนะ อกุศลวิตกมีกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเนี่ย ถ้ากลางวันเราไปตรึกถึงอกุศลวิตกหรือมี นิวรณ์กุ้มรุม นิวรธรรมกุ้มรุม มีอะไรบ้างล่ะนิวรณ์วิตกสามก็ว่าไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย กามวิตกพยาบาทวิตก แล้วก็ วิหิงสาวิตก วิหิงสานี่คือคิดถึงการเบียดเบียนนะ ต่อไปก็พูดถึง นิวรณ์ห้า ถ้ากลางวันเราไปนึกถึงนิวรณ์ห้าเรามีนิวรณ์ห้ากุมรุมครอบงำจิตใจเราเนี่ย การระลึกถึงนึกถึงบุญของเราก็จะไม่เกิดขึ้น นะ มีอะไรบ้างล่ะ มีกามฉันทะนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์อุทธัจจกุกุจจะนิวรณ์วิจิกิจฉานิวรณ์พวกนี้ นะเมื่อเรานึกถึงตอนกลางวันนะ มีอกุศลกลุ่มรุมก็แล้วกันแหละ บุญก็ไม่เกิดขึ้น นี่จำพวกหนึ่งนี่ที่ทำให้เราไม่ บุญไม่เกิดขึ้นทั้งกลางวันกลางคืน นะ ต่อไปท่านบอกว่า หรือว่าเมื่อนอนไม่หลับ คนนอนไม่หลับนี่ คำว่านอนไม่หลับนี่ไม่ใช่นอนนึกถึงบุญนะ นอนไม่หลับนี่ฟุ้งซ่านนะ <laughs> คนที่นอนไม่หลับเรียกว่าคนฟุ้งซ่านนะ มันทำไมถึงนอนไม่หลับ บางคนอยากเอามือก่ายหน้าผากไม่พอนะ อยากเอาเท้านะเกาหน้าก่ายหน้าผากอีกมันคิดไม่ตกอะนะ สองมือไม่พอนะสองมือก่ายสองมือนะ อยากจะเอาเท้ามาก่ายอีกนั่นแหละคือมันคิดไม่ตกมันฟุ้งซ่านรำคาญใจแล้วก็คิดไม่เรียกว่านอนไม่หลับกันแล้วกันอันนี้ก็บุญก็ไม่เกิดขึ้นนะ ท่านว่าอย่างนั้นนะ เมื่อไม่ตึกถึงอกุศลวิตกหรือเมื่อไม่หลับนะบุญย่อมเจริญถ้าเราไปตรึกถึงอกุศลวิตกหรือว่านอนไม่หลับนะแล้วก็ หันมาเนี่ยมาระลึกนึกถึงก็จะมีสองอย่างแหละนะถ้าระลึกถึงบุญก็เป็นบุญไปแหละนะถ้าใจเป็นจิตเป็นกุศลก็บุญก็เกิดขึ้นนั่นแหละแต่ละเมื่อเชื่อวันเนี่ยนะ แต่ถ้าว่าวัน ชั่วโมงใดก็ตามแหละนะ ที่เกิดอกุศลกุ้มลุมก็ ใจก็เป็นบาปเป็นบาปมันก็ระลึกนึกถึงเจริญบุญไม่ได้ ระลึกนึกถึงถนนหนทางต้นไม้ใบหญ้า การสละบริจาคของเราที่สละบริจาคไปแล้ว ในวัดนั้นๆระลึกไม่ได้ เมื่อระลึกไม่ได้บุญก็ไม่เกิดขึ้นบุญก็ชื่อว่า ไม่ได้เจริญ ทุกทั้งกลางวันทั้งกลางคืนคำว่าบุญเจริญย่อมเจริญทั้งกลางวันกลางคืนก็เพราะว่า เราได้ระลึกนึกถึงอยู่เนืองๆเนี่ยคำนี้นะ คำว่า บุญย่อมเจริญทุกเมื่อเนี่ยพระพุทธเจ้าทรงไม่เอาเนื้อความนี้ว่าในการใด ย่อมระลึกถึงบุญนะระลึกถึงบุญเว้นตอนที่เราไปตรึกถึงอกุศลวิตกนั่นแหละบุญก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ตอนไหนที่ระลึกถึงบุญที่เรากระทำไปแล้วมีการสละบริจาคเป็นต้นเนี่ยอย่างนั้นแหละชื่อว่าบุญเจริญทุกเมื่อ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนี้ในพระสูตรนี้ทำมาอย่างนั้น นะ ส่วนอันที่สองท่านบอกว่า ชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ ก็จะมีสองคำถามเนาะ คำว่าตั้งอยู่ในธรรมเนี่ย ถ้าจะพูดแล้วก็ คำว่าธรรมก็กินความกว้าง นะในการ ชื่อว่าธรรมเนาะทำดีก็มีทำชั่วก็มีทำดำทำขาวอย่างเงี้ย นะ หรือว่า มันมีเป็นประมาณนี้คำว่าธรรมเป็นประมาณนี้ แต่ในที่นี้เนี่ยชื่อว่าผู้ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเนี่ย ธรรมก็เป็นศีลเหมือนกันศีลก็เป็นธรรม นี่เข้าใจไหม การประพฤติในศีลก็ชื่อว่าประพฤติในธรรม อย่างนี้ นะ การประพฤติในศีลก็ชื่อว่าประพฤติในธรรมการประพฤติธรรมก็ชื่อว่า ประพฤติศีลเหมือนกัน มันเป็นคำของกันและกันได้ หรือว่าธรรมะหมวดอื่นๆแต่ในที่นี้ท่านบอกว่าชนเหล่านั้นตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีล นะ ท่านก็ขยายว่า ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ธรรมก็ชื่อว่าศีลศีลก็ชื่อว่าธรรมในที่นี้ หรือจะเป็นการประพฤติ ทำอย่างอื่นมีการเจริญกุศลกรรมบท10เป็นต้นอย่างนี้ก็ชื่อว่าประพฤติธรรม นะแล้วก็ เมื่อประพฤติธรรมเหล่านี้นะกุศลกรรมบท10เนี่ย ก็ชื่อว่าเราก็สมบูรณ์ด้วยศีลเหมือนกันกุศลกรรมบท10นะ ก็ชื่อว่าศีลได้เหมือนกัน นะ แล้วเมื่อ ตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วตายไปก็ บันเทิงในสวรรค์ ก็เป็นประมาณนี้นะนี่เป็นคำถามของเทวดา มาถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าคนเหล่าไหน มีบุญเจริญในการทุกเมื่อทั้งกลางวันกลางคืนจนพวกไหนตั้งอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลเป็นผู้ไปสวรรค์ ตั้งอยู่ในธรรม ตั้งอยู่ในศีล เจริญบุญเจริญกุศลทุกเมื่อเชื่อวันอย่างนี้ก็ ที่ดังที่ได้อธิบายไปแล้วนี่ก็เป็นพระสูตรสั้นๆชื่อว่าวนโรปสูตรในการ ที่บอกว่า บุญของเราเจริญทุกวันทุกวันเจริญทุกคืนทุกวันเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนนี่มันคืออะไร ก็คือนี่แหละระลึกนึกถึงบ่อยๆกลางวันก็ระลึกนึกถึงบุญของตัวเองกลางคืนก็ระลึกนึกถึง นะที่ชื่อว่าทั้งกลางวันกลางคืน นะ มีคนบอกว่า เราปลูกต้นไม้ เราปลูกต้นไม้ คนเข้าไปอาศัย เราก็ได้บุญแล้ว นะคนเราปลูกต้นไม้ไว้โตขึ้นโตแล้ว มีร่มเงาพอที่จะอาศัยได้ก็มีคนเข้าไปอาศัยเมื่อมีคนเข้าไปอาศัยเราก็ชื่อว่าเราได้บุญแล้ว อันนั้นก็เป็นบรรยายในยะหนึ่งแต่ในที่นี้คำว่า บุญนึกถึงทีไรก็บุญเจริญในกลางวันกลางคืนก็หมายความว่า ไม่ใช่ว่ามีคนไปใช้สอยของเรานะ เราระลึกนึกถึงบุญเมื่อไหร่นั่นแหละ ระลึกนึกถึงการสละบริจาคของเราเนี่ยที่เราสร้างลงไปเนี่ยนั่นแหละเราก็ชื่อว่าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนนะนี่เป็นปริยายในพระสูตรนี้ วนโรปสูตร สังยุตตนิกายสคาทวรรค นำมาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังก็คงจะ สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ยังไงก็หลวงพ่อก็พิจารณาเอานะครับมีเท่านี้ <laughs> นะมีเท่านี้ ไม่ได้อธิบาย เนื้อความในอรรถกถาทั้งหมด ก็คิดว่าคงจะสมบูรณ์ดีพอสมควร ขออนุโมทนาบุญ รู้โยมจะได้ความรู้ด้วยนะเพราะว่าปัจจัยสี่เนี่ยไม่ใช่จะมีเฉพาะ ภิกษุ โยมก็ควรจะรู้เหมือนกันนะ เอาวันนี้ก็คงสมควรแก่เวลาอนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย บุญอันใดที่ท่านทั้งหลายกระทำบำเพ็ญอันดีแล้ว บุญนั้นจงเป็นพระว่าปัจจัย เป็นอุปนิสัยให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงกระแสแห่งธรรม กล่าวคือบรรลุพระนิพพานในกาลไม่เนิ่นช้าทุกคนทุกท่านเทอญสาธุสาธุสาธุแล้วเรากราบลาพระพร้อมกัน